สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิสระชนคนเมืองกุมนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่วัดสะมณีนะคะ บ้านผักตบ ตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ เราเดินทางมาจากอำเภอกุมภวาปีนะคะหลังจากที่เราเที่ยวทะเลบัวแดงกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เดินทางกันต่อมาที่วัดสะมณีนะคะ ที่บ้านผักตบ อำเภอหนองหานนะคะ ซึ่งมีระยะทางห่างจากทะเลบัวแดงเพียงประมาณ สิบ กิโลเมตรเองนะคะ
ขวัญแก้วตกแต่งแล้วจังย่อมา
การเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะ เราเดินทางมาจากทางบ้านสวนมอน บ้านนกขบานะคะ แล้วก็มาต่อที่บ้านผักตบแห่งนี้ล่ะค่ะ
ห้องเอิ้นขวัญ มาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะ
ตรงนี้นะคะก็คือหนองน้ำนะคะที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่า บางวันนะคะ วันดีคืนดีก็จะมีลูกแก้วนะคะลอยขึ้นมาจากริมขอบสระน้ำนะคะ มีลูกแก้วสีสันสวยงามสดใสนะคะ ดวงสว่างโชติช่วงนะคะ แล้วก็เลย ตั้งชื่อวัดแห่งนี้นะคะว่า ชื่อว่าวัดสะมณีนะคะ ตามที่เห็นดวงแก้วลอยขึ้นมานะคะ
พร้อมสู้อาน
ก็เชื่อกันว่าที่สมณีแห่งนี้นะคะ ก็จะมีจะเป็นที่อยู่ของพญานาคนะคะ ตรงนี้เราเดินแวะเข้ามาดูสระมณีแล้วก็แวะเข้ามาทำบุญด้วยนะคะ ก็มีพระพุทธรูปนะคะ มีบาตรให้เราทำบุญกัน
ขวัญไปให้ให้ลีลาลีลาขวัญไปหน้าให้ลีลาลีลายขวัญไปให้ให้ลีลาลีลา
วัดสมณีแห่งนี้นะคะ มีพระอุโบสถที่วิจิตรงดงามมากนะคะ มีรูปปั้นของพญานาคราชเก้าเศียรทั้งสี่ตระกูลนะคะ ก็คือตระกูลสีทองนะคะ ตระกูลสีเขียว ตระกูลสีลุ้ง และตระกูลสีดำนะคะ แผ่พังพานอยู่ทั้งสี่ทิศของบันไดทางขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ซึ่งภายในของพระอุโบสถนะคะ ก็จะประดิษฐานนะคะ หลวงพ่อพระพุทธพิบูลธนาภิรมย์นะคะ ที่ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ บนพระเกศขององค์พระนะคะ ส่วนกำแพงภายนอกนั้นนะคะ ก็จะมีรูปปั้นของพญานาคทั้งสี่ตระกูลนะคะ เลื้อยขดอยู่โดยรอบนะคะ อีกทั้งยังมีรูปปั้นของพระพรหมนะคะ พระพิฆเนศ แล้วก็มีรูปปั้นของยักษ์นะคะ รักษาประตูอยู่ตรงบริเวณทางขึ้นนะคะ ประวัติโดยคร่าวๆนะคะของวัดสระมณีนะคะ เมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสามนะคะ ก็มีชาวบ้านหนองหานนะคะ ที่มีอาชีพทำนา ก็ได้ชักชวนกันออกมาตั้งหมู่บ้าน อยู่บนเนินฝั่งขวาของห้วยด่านนะคะ แล้วก็มีหัวหน้าหมู่บ้านนะคะ ชื่อนายพันเมืองนะคะ ทางด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านนั้นก็จะมีหนองน้ำอยู่ แล้วก็มีผักตบนะคะ หรือว่าผักสามหาวนะคะ เป็นจำนวนมาก ก็เลยได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าเป็นบ้านหนองผักตบนะคะ ครั้งต่อมานะคะ หมู่บ้านผักตบก็ได้เจริญเติบโตพอสมควรนะคะ ชาวบ้านจึงพร้อมกันขออนุญาตสร้างวัดขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นวัดทางพระพุทธศาสนานะคะ สังกัดมหานิกายนะคะ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังนะคะว่าสถานที่ตั้งวัดทางด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านจะมีหนองน้ำอยู่นะคะ เล่ากันว่าสนามที่ตั้งวัดนั้นนะคะ เวลาวันดีคืนดีจะมีลูกแก้วมณีโชติลอยขึ้นมาจากริมขอบสระหนองน้ำนั้นนะคะ ซึ่งก็มีสีสันที่สดใสสวยงามมากนะคะ จึงให้นามวัดว่าวัดสระแก้วมณีโชติหรือวัดสระมณีโชตินะคะ โดยมีพระอธิการบานพุทธจิตโตเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกนะคะ ซึ่งต่อมานะคะเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะคะ ก็ได้เปลี่ยนชื่อวัดใหม่นะคะว่าเป็นวัดสระมณีค่ะ ทางด้านประตูฝั่งทิศตะวันตกนะคะของทางของตัววัดนะคะ ก็อาจจะมีร้านค้านะคะ ขายของแล้วก็มีร้านขายกาแฟขายเครื่องดื่มนะคะ ตอนนี้เราก็เดินกันมาเหนื่อยแล้วนะคะ ก็แวะซื้อน้ำเย็นๆทานนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มาจะมาที่วัดสระมณีแห่งนี้นะคะ เข้ามาทางด้านประตูฝั่งทิศตะวันตกนะคะ จะมีลานให้จอดรถกันนะคะ ทางนี้ก็เป็นทางด้านทิศตะวันตกของพระอุโบสถนะคะ ก็จะมีลูกนิมิตนะคะ ลูกใหญ่ๆตั้งอยู่ด้านหน้าประตูฝั่งทิศตะวันตกนะคะ ก็มียักษ์สองตนเฝ้าอยู่ทางขึ้นนะคะ เป็นพระอุโบสถที่วิจิตรตระการตาแล้วก็สวยงามมากนะคะ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกก็จะมีองค์ พญานาคราชนะคะ สีรุ้งแล้วก็พญานาคราชตระกูลสีดำนะคะ อยู่ทางฝั่งด้านทิศตะวันตกนะคะ ทางนี้คือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของพระอุโบสถนะคะ ก็มีองค์พญานาคราชนะคะ ตระกูลสีทอง แล้วก็องค์พญานาคราชตระกูลสีเขียวนะคะ ข้างในพระอุโบสถทางด้านบนนะคะ ก็ จะมีหลวงพ่อพระพุทธพิบูลธนาภิรมย์นะคะ ประดิษฐานอยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนพระเกศขององค์พระด้วยนะคะ มองลงไปจากทางด้านบนของพระอุโบสถนะคะ ก็จะเห็นสระมณีอยู่ทางด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นวิว ของ วัดสระมณีโดยรอบนะคะ ทางด้านทิศตะวันออกนะคะ พญานาคราชองค์สีทองนี้สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ตระกูลเป็นตระกูลพญานาคราชสีทองนะคะ ส่วนทางนี้ก็เป็นพญานาคราชตระกูลสีเขียวนะคะ อยู่ฝั่งทางด้านทิศเหนือนะคะ ด้านข้างของพระอุโบสถนะคะ ก็จะดูเหมือนพระราหูนะคะ พระราหู ฝั่งทางด้านทิศใต้นี่จะเป็นสีแดงนะคะ ถ้าฝั่งทางด้านทิศเหนือนี่จะเป็นสีดำนะคะ องค์นี้คือนาคราชตระกูลสีดำนะคะ องค์พญานาคราชเก้าเศียรนะคะ องค์ดำนะคะ อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะคะ เดินชมความงามของวัดจนเหนื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งพักดื่มน้ำกันนะคะ เราลืมว่าพี่ซื้อน้ำไว้ให้นะคะ จนน้ำแข็งละลายหมดแล้วนะคะ มัวแต่เพลินกับการชมวัดนะคะ ตรงนี้คือหอปู่โคตรนะคะ ซึ่งหอปู่โคตรนี้เป็นหอที่เก่าแก่มาตั้งแต่โบราณกาลนะคะ ไม่สามารถหาหลักฐานที่แน่ชัดได้ว่าสร้างมาตั้งแต่พศไหนนะคะ ก็สันนิษฐานว่าก็น่าจะประมาณเดียวกันกับการก่อตั้งวัดสระมณีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้หอปู่โคตรไม่มีพระพุทธรูปหรือว่ามีองค์อะไรที่เป็นที่บูชานะคะ ต่อมาในช่วงของผู้ใหญ่บ้านคำมีอินอัมคานะคะพร้อมด้วยบุตรธิดานะคะก็ได้นำองค์พระพุทธรูปองค์แรกนะคะมาถวายให้ทางวัดเพื่อที่จะนำมาตั้งไว้ให้เป็นที่บูชาแทนองค์ปู่โคตรนะคะ หอปู่โคตรของวัดสามณีแห่งนี้นะคะชาวบ้านผักตบแล้วก็ชาวบ้านแถวละแวกนี้นะคะนับถือกันมากว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะถ้ามีใครคิดไม่ดีไม่งามกับวัดเป็นต้นว่าคิดจะไปขุดหาวัตถุโบราณหรือว่าขโมยสิ่งของภายในวัดนะคะก็จะเกิดอภินิหารทำให้บุคคลนั้นต้องมีอันเป็นไปเลยก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะที่มาถึงที่วัดสระมณีแห่งนี้แล้วนะคะก็ไม่ลืมที่จะมาขอพรปู่นะคะใครที่มาขอขอพรปู่แล้วนะคะก็ส่วนมากก็ได้สมหวังกันทุกคนนะคะขอพรได้ทีละหนึ่งข้อนะคะเมื่อขอพรได้แล้วได้สำเร็จสมหวังแล้วก็อย่าลืม มาไหว้ ท่านอีกครั้งนะคะไหว้องค์ปู่โคตรอีกครั้งพร้อมกับนำผลไม้ที่ท่านชอบนะคะมาถวายนะคะ วัดสามณีแห่งนี้นะคะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่น่ามาเที่ยวแล้วก็มาชื่นชมความงามของ สถาปัตยกรรมศิลปกรรมภายในวัดนะคะแล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งนี้นะคะที่ผู้คนเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ สำหรับการเที่ยววัดสระมณีในวันนี้นะคะก็ต้องปิดทริปกันแล้วนะคะเราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจก็เชิญมาเที่ยวกันได้นะคะที่บ้านผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขวัญพี่สุอันท้องพี่น้อง